คนไทบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะ โอ้ยบอกอยู่ผู้เดียวจอยจอยอยู่ค่ะ อันนึกว่ามันจะคนกดบันทึกบ่ได้กดบันทึกเนาะค่ะเนาะเนี่ยเพิ่งย่างเขามาปลามาหาพ่อเห็ดนี่ค่ะนี่หรอไงได้ค่ะ จับมองบ่ค่ะได้ย่างเตื้นๆมาค่ะ ลูกค้าสั่งออเดอร์ ย่างลงไปข้างล่างๆเมื่อกี้ได้ยินเสียงหมาฟ้าวถอย จากๆค่ะ มาล่า มาล่าเนื้อ เขาจะพามาย่างกำลังกายว่าให้มันเกลียดเนาะค่ะ มาค่ะ เพราะว่าสิงหากันยาตุลาตุลา ที่หนึ่งตุลาอาทิตย์หนึ่งเขาสิลาไหมคะ ดอกกำลังงามกำลังเป็นสาว รออีกประมาณ สองอาทิตย์ ถ้าฝนตกก็สิเนาค่ะ นึกวันสิยางออกปลาซื้อได้ค่ะเอาแล้วตักลิงงอนมาหอมได้ค่ะมือนี้ ลูกค้าสั่งลิงงอนหอมถังหนึ่ง ก็เลยอ่านต่างมาเลาะเห็ดเพราะว่าลูกค้าเจ้าเดียวกันนะคะสั่งเห็ดน้ำสั่งลิงงอนน้ำ เนี่ยค่ะดอกใหญ่ๆนี่สิเนาดอกอันซ้ำเนี่ยค่ะเป็นสาวเนี่ยค่ะเขาก็สิใหญ่แทน ฝนมันบ่ตกไหมคะมาหาบ่ได้ ฝนตกเมื่อวานนี่ มือเดียวขอเลาะ ก็สิพ่อให้เห็ดเป็นสาวเป็นนุ่มเป็นสาวขึ้น อันเทาใหญ่แล้วก็สิเน่าบ่ค่ะ ดอกทำถวยปูนหน่อยโหลดค่ะ งามค่ะ เมื่อวานคนตะวันใช้มันแล้วก็ไปหาค่ะได้ อัน แยกไว้ให้ลูกค้า แยกไว้ให้ลูกค้ากันโลนึง เหลือครึ่งโลก็สั่งโลครึ่ง เพราะว่าอันเอาไปขายอัน คนไทยเขาซื้อเก้าสิบเด้ค่ะ คนไทยมันจะแนวขายให้ลูกค้าประจำ ร้อยสามสิบโลนึง อึบ ระวังขาค่ะถ้าแตก สีออกว่าสัน เห็ดอันนี้มันเกิดเป็นจุ่มด้วยค่ะ ถ้าพอดอกนึงเนี่ย หาโหลดค่ะ อุ๊ย เห็นปะ หญ้าอันต้นต้นต้นลิงงอน ต้นลิงงอนก็ต้นแบนี่ต้นแบ นี่สีกเบิด นี่ นี่ พวกนี้ นี่เขาจะเป็นสาวเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เบิ่งค่ะ อันที่บ่สามารถเอาได้เห็นบ่ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเกิดแตะโดนแล้วบัดนี้ฝนบ่ตกใส่ค่ะเพราะถ้าฝนตกเสียค่ะ หนาค่ะจะเป็นแบบนี้เกิดอยู่ใต้หญ้าพร้อม นี่คือเอาบ่ได้เด้ค่ะเฮากินเฮาก็กินบ่ได้เด้ค่ะ แต่ละตัวเนาะนี่ เสียดายเนาะ เต็มอยู่เนี่ยใต้นี่ แม่นหมดเด้ค่ะ เฮาก็เก็บเท่าที่อันอันที่มันเก็บได้ละค่ะ โอ้ยเนาะสะดอก มันเกิดที่ใต้หญ้าอะไร ดึงย่านขาหัก ต้องเอามีดอัน เอาต้นหญ้าออกไหมคะเห็นปะเนี่ยค่ะ เฮาเฮาเฮาบระวังก็คืออันดอกแตกไหมคะหักไปเลยไหมคะ มากมากดอกหญ้า นี่สิหักไว้ก็แตกไปแล้ว ดึงเอาเพื่อจะได้ขายาวๆค่ะ อันตัดก็ตัดได้อยู่ค่ะบางที่ตัดพลาดก็ กระดอกแตกคือเก่าขากระสันพ่อสิไหมคะ โอ้ยเนาะ มันอยู่ใต้เลยนะคะ เดี๋ยวคนไทยบ้านสิพายางไปคนไทยบ้านสิแนวพายางไปหมองนึงนะคะเลี้ยวไปเห็นพอดีค่ะ ก็สิเก็บเหนียวแล้วก่อน นะคะ นะ เต็มเลยค่ะ ปากเหลือง นะคะบ้างค่ะ โซสิยางพ่อมองได้ค่ะ นะคะเห็นปะ นี่อยู่ใกล้ๆกันกับมีได้ค่ะ ย่างก้าวเอา เดี๋ยวเสีย ถือดอกเห็ดเนี่ยค่ะ เก็บกันค่ะกัน มันอยู่ใต้หมด ใต้หิน เอ้ย ใต้หินดอกบักใหญ่ วันนี้ลูกค้าก็สั่งหน่อยเลย เห็ดดอกงามอยากให้ลูกค้ากิน ช่วงที่ฝนตกใหม่ๆอ่ะลูกค้าสั่งเอาออเดอร์ไปเบิดแล้วไหมคะ ทั้งหมดสิบหกกิโลติฮะ พอไปขายมันถูกเนี่ยค่ะ ตามออเดอร์ อันนี้ต่างมาตักลิงงอนให้ลูกค้าด้วยค่ะ รอปลาเห็ดไปน้ำ เพราะว่ามันตักแล้วมันไปหล่อนบานเนาะค่ะเนาะมึงค่ะ มันก็เลยอัน สามารถรอเห็ดได้สิไหมคะ ค่ะมา หน่อยเก็บเบิดละค่ะ ขาเน่า ไปเป็นเสื้อปีหน้า แม่ค้าก็มักดอกประมาณนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวนิดหน่อยนี่เห็นปะ ก็ยังสิมีเสือต่อไป รุ่นใหญ่ๆเนี่ยคือเขาสีเนาค่ะ แต่ว่ารุ่นน้อยๆเนี่ยคือเขาสีงาม ถ้าคนไทยบ้านชาแนลได้มาอีกก็ก็ก็ถือว่าได้บ่หลายจริงๆนะคะถ้าบ่มากก็คือปล่อยเป็นเสือปีหน้า นี่แต่ดอกงามๆค่ะ อันเก็บไปน้ำตากระจ่องไปทางอื่นนั่นด้วยค่ะบางที่ก็สิบ่ถือดอกเห็ดโอ้ยข้างยางกับบูปลาจังมา กล่องอาจสิบ่ถือดอกเห็ดได้ค่ะ อัน ตาจ้องไปหาเห็ด ปึ๊บ ค่ะ มา เนี่ย อึอึอึ หนีบมือไว้ มาค่ะ มากหลายงาน เสียงมาแสดงว่าเขาย้ายหนทางเราก็พาลงป่าค่ะ เบิ่งค่ะ คนไทยบ้านชาแนลกำลังเก็บเห็ดอยู่สามีโทรบอกว่าอันเขากำลังสิล่าหมีพนะออกป่าเดี๋ยวนี้พนะเบิ่งค่ะบิดถนนไว้เลยค่ะคนไทยบ้านชาแนลก็แลนออกป่าค่ะตอนนี้อันจอดล้อนออกค่ะเพราะเขาปิดถนน เขากำลังสิขยับรถให้คนไทยบ้านชาแนลค่ะโอ้ใจเต้นพ่อหมีพนะค่ะเขาพ่อหมีหม่องคนไทยบ้านชาแนลกำลังเสียนเก็บเห็ด สี่คันข้างล่างปิดท้ายอยู่นี่ก็อีกคันหนึ่งเด้ค่ะ โอ้ยเรียนออกปลาไว้บ่ขานค่ะ โอ้ตาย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  ออกได้แล้วค่ะพายปืน คนละบอกคนละบอกเป็น เอ็ม สิบหก พุ่นละค่ะ รถคันข้างหลังอันบลูมาน้ำบ่บ่มาน้ำค่ะสงสัยพวกเดียวกันแฟนพ่อเขาอยู่ข้างในค่ะเขาบอกว่าเขาพ่อมีพะนะคนไทยบ้านชาแนลค่ะฝ่าวออกปลาไว้บ่คานละค่ะ มันว่าแม่นหนาล่าแม่ค่ะแต่เขาพ่อมีเขาก็มายิงถิ่มเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนปลาค่ะเปลี่ยนหมาย อ๋อก็ดีต่อ อันมือเสานี่มาพอคันนี้คันเดียวค่ะได้ยินเสียงมาก็ว่ายันยันอยู่ก็ฝ่าวยานมันคูบร้อนเป็นมาล่าเนาะค่ะ กับบลู สงสัยโทรเอากันค่ะ คนไทยบ้านชาแนลก็สิเปลี่ยนปลาค่ะเพราะว่ามันไกลลูกปืนเขามันบ่คือเด้ค่ะ ไปทางใดก็มีแต่ปลาค่ะเห็นปะ โอเคค่ะ เปลี่ยนหมายค่ะ เจอกันหมายหนาค่ะ โอเคค่ะเปลี่ยนปลาเป็นปลาที่สองค่ะ ก็พ่อมีเห็ดให้ได้เก็บอยู่เนาะค่ะเนาะ บ้านนั่นบ่ไหวอันตรายค่ะ อันที่อันเก็บมาแล้วก็บ้านตัดขาอยู่ค่ะเอาไว้รถอันนี้ป้านี่ก็อยู่ติดติดรถนี่แหละค่ะอยู่ติดหนทางนี่ค่ะเห็นปะเขามาได้สักพักแล้วล่ะค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะมีกระจอกกระแจก มันก็มีห้อยก้นเก็บพี่เนาะค่ะเนาะ นะคะ อุ้ย โอ้ยเนาะ บ่ไหวบ่ไหวมือนี่ เลิกบ่โอเลยมือนี่ <laughs> เจอหมีพะนะ มันบ่แม่นหนาล่าเนาะค่ะเนาะ อันนั้นคนที่บ้านชาแนลก็บ่ทันได้เอะใจแต่ว่าเจอหมีเขาก็ล่าออกจังซี่แหมค่ะ มันก็เป็นอันตรายเนาะค่ะเนาะ ล่าว่าแม่นล่าถิ่มเด้อล่าไปกินเด้อนะคะ อืม คักไหนพายปืนคนละบอกคนละบอกอายานตัว แฟนว่าบ่เจอหมีที่เธอบ่นะว่าบ่เจอแล้ว มันอยู่คนในบ้านชาแนลเขาก็ย่างลงไปเนาะค่ะมันเคาะ ได้ยินเสียงหมาก็เคาะขู่ป๊อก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  เสียงห้องใส่หมาพร้อม อย่ามันกระโดดคุบไหมคะ เบ้อ เก็บว่างไว้ ไปปัดเทเดียวพุ่นนะอ้อมต้นใหม่อยู่ค่ะ พุ่นนะ เห็นปะคะ หน้ากะสีดำๆแน่ บักแบกะดกดกเด้ค่ะ อันแถวนี้คนที่บ้านชาแนลก็บ่เคยมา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 ย่างเก็บหรอกค่ะเก็บอยู่ต่ำๆพุ่นน่ะแค่น มาสุปีค่ะแต่ว่าบ่บ่เคยย่างแถวนี้เที่ย เพิ่งย่างปีแรกค่ะ ก็โอเคอยู่เด้ค่ะมีเห็ดอยู่ก็สิได้ฮู้ไว้ คิดว่าแต่มันมีต่ำๆแล้วก็ย่างแต่ต่ำๆมันมันเป็นบางปีค่ะบางปีมันบ่เกิดเนาะค่ะเนาะ จุ่มเดียวมาหนึ่ง สอง สามเจ็ดดอก เบิ่งค่ะ มันสิขายได้ติค่ะกินก็ยังสิบ่อยากได้ค่ะแต่ว่ากิน ก็สีดีๆอยู่แล้วค่ะแต่ว่าสิสิงัดขึ้นให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเราสามารถโปะเป็นเสื้อได้คือเก่าค่ะ อืมอืม อย่าหัด เห็นบ่ค่ะ ดอกนี้ดีๆอยู่เด้ค่ะ อืม เก็บเอานี่ ดอกแตกเบิด โอ้ยเนี่ย นี่ถ้าดึงบ่ดีเป็นจังซี่ค่ะขาด ขาดขา อ้อมต้นไม้ฝั่งนั้นเดี๋ยว เป็นอะไรชะแนลจังสิ ย่างไปได้สปามาบ่มองนี้เนาะค่ะเนาะ อัน เก็บไปน้ำกับเลี้ยวเบิ้งไปน้ำแม่งสิแม่ค่ะมันก็สิพอเห็นบ่ค่ะ น่าเหลียฝนบ่ตกค่ะที่อาการแบบนี้เห็นบ่ค่ะ ฝนถ้าฝนบ่ตกเขาก็สิเป็นอาการแบบนี้ละค่ะ อันนี้อันขึ้นมาใหม่บัดนี้ถือฝน อันซุ่มเกิดโดนก็สิอัน ขอบแห้งแล้วถือฝนก็สิเป็นดำๆไหมค่ะ เสียวได้เบิดบ่คะนี่ เอาได้เบิดบ่ก็สิลองก่อนนะ อันมาผู้เดียวนะสิบ่ฮู้ซ้ำค่ะว่ามีมี นี่มากับแฟน แฟนมันก็โทรบอก ว่าเขาเจอมีเขาสิลามีกันนะ ถ้าสั่นก็แม่นเขายิง ว่ากระบาลก็ได้บุค่ะ ดอกซ้ำเนี่ยค่ะ เขาจะเอาไป อัดกระป๋องติ แล้วก็หน้าหนาวก็สิมีขายไหมคะ ดอกซ้ำเนี่ยค่ะ ขายยาวๆ โอ้ ย เบิ่งค่ะ เอาบ่ได้ก็มี โอ้ย เดี๋ยวคนไทบ้าน ชาแนลสิเบิ่งฟังนี่เด้อค่ะ บัดเอาบ่ได้บักลายเลยค่ะ อยู่ในป่าไม้ เบิ่งค่ะสิค่ะโอ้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 ย เนี่ยอยู่ในป่าไม้เต็มอยู่ค่ะในกองไม้กองไม้เป็นป่าไม้ โอ้ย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 ดอกนี้เอาได้บ่เนี่ย ดีๆอยู่เด้ค่ะ เห็นปะ บ่มีลาบ่มีหยังพร้อม ก็เป็นแค่ขอบขอบแค่นี้ค่ะ ถ้าไปกินก็กินได้ค่ะ ขายก็ต้องคิดในจักหน่อย เต็มอยู่ นี่ยังหมอนมากก็ไม่ได้หมองนี้ยังโอเคเนาะค่ะเนาะ อยู่ติดรถนี่แหละค่ะ โอเคค่ะ อี พี นี่เป็น อี พี ที่ตื่นเต้นที่สุดนะคะเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนไทบ้าน ชาแนลเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยว ขอเก็บเห็ดก่อนค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ